หาย
ดูดูเนี่ยดูเนี่ย
좋았다.
เนี่ยผมให้มาเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
Baby.
เออ
อันนี้คือสัมภาษณ์ผู้อยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหม
목격자 인터뷰.
คือไฟไหม้แบบถาโถมทั้งหลังเลย
ไม่เองดับเอง
ไม่เองดับเองเออมีเยอะมีเยอะ สนุกสนุกเนี่ยครั้งแรกในชีวิตที่
เพิ่งเคยไฟไหม้
ที่
สนุก
คนโดนไฟไหม้
ไม่เคยไฟไม่เคยบ้านบ้านไม่เคยไฟไหม้
ไม่เคยไฟไหม้
ครั้งแรกในชีวิต
แต่ขออย่าให้ไปเกิดกับใครเลยผมไม่เครียดผมเป็นคนที่ไม่หวงของแล้วคือ
เออ
ทั้งชีวิตหายไปไม่เป็นไรผมเดี๋ยวผมค่อยสตาร์ทใหม่
เออ
부자 부자 찰리
ก็เลยแบบว่าเหมือนพอพี่แน็กพูดบ่อยๆ มันก็เป็นจริงขึ้นมากามินก็เลยบอกให้พี่แน็กแบบต่อไปก็แบบให้พูดอะไรที่แบบอยากเป็นอะไรเงี้ยค่ะ
สุขภาพดีรวยรวยเอ้ยรางวัลที่หนึ่งเว้ย
โอ้โหเอาเรื่องดวง
เป็นชุดรวยรวยรวย
찰리 รวยรวย
รวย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 
ต้อง
ผมบอกบอกเพื่อนไม่ต้องตกใจเรื่องไฟไหม้รอบตัวผมผมเมื่อกี้ผมไม่รู้ผมไม่ได้บอกแม่เพราะผมเป็นเรื่องปกติมากสำหรับผมไม่เคยตกใจอะไรอยู่แล้วพอแม่รู้แม่ถามเต๊ะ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 แม่บอกอ่ะแม่พูดไปแล้วว่าพูดเล่นใช่ป่ะคือหน้าผมไม่น่าเชื่อถือขนาดไหนอะพี่แม่ไฟไหม้บ้านหมดเลย
You know? 아, 아니, 어, 엄마가 저 엄마랑 맨날 연락하고 다니면서 엄마가 오늘도 별일 없지? 했는데 별일 있어 엄마 하면서 얘기를 했어요. 아, 찰리 집이 불탔다 했는데 저희 엄마랑 저희 친오빠랑 저희 가족들은 다 어떻게 어떻게 됐냐 막 다친 데는 없냐 막 엄청 이제 약간 호들갑 이제 하는데 오히려 덤덤해서
เกตกใจตกใจ
ก็คือบอกว่าคือกามินโทรคุยกับแม่ทุกวันอยู่แล้ว
ทำไง
แล้ววันนี้ก็แบบแม่ก็ถามว่าวันนี้เป็นไงบ้าง แล้วเขาก็บอกมันก็มีเรื่องนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เล่าให้ฟังว่าบ้านพี่แน็กไฟไหม้ทุกคนก็คืออยู่ด้วยกันหมดแล้วเขาก็ตกใจกันหมดแล้วก็ถามแบบตกใจแบบกระต่ายตื่นตูมอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบแล้วเป็นไงมีใครเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามกันเยอะ
โอ้โชคดีไม่มีใครเป็นอะไรเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเออ
สัตว์เลี้ยงก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่มีไม่มีพี่ในนู้นสบายสบายชั้นสามอย่างน้อยผมได้กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ใช้ห้องตัวเอง แล้วก็ใช้ไวโอลินเป็นร้อยปีมาช่วยเป็นเขาเรียกว่าอะไรเชื้อเพลิงแล้วก็ได้กินแสนอร่อย